หลังรู้นะคะว่าต้องมาร่วมงานกับซุปตาดังค่ะ อย่างติ๊ก เจษฎาภรณ์และอั้มพัชราภาค่ะ โอ้โห หนุ่มเข้ม หัสวีร์ถึงกับตื่นเต้นเลยเจอบิ๊กเซอร์ไพรส์แบบนี้ ทราบข่าวปุ๊บก็รีบยกหูปรึกษาคุณหนิงปณิตาเลยนะคะ บอกว่าเคยเจอพี่อั้มแค่ผ่านๆตอนถ่ายงานที่ช่อง แต่ว่าไม่เคยร่วมงานกัน อ่านบทแล้วเนี่ยเข้าฉากด้วยกันเยอะมากเลย ความน่ารักก็น่าจะมีเรื่อยๆ ด้านพี่ติ๊กนะคะมาร่วมแจมด้วยก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าเอ๊ะสุดท้ายพี่อั้มเขาจะเลือกใคร พร้อมลุยทำงานเต็มที่ค่ะ ล่าสุดเห็นว่าถอยรถเป็นของขวัญชิ้นแรกให้ตัวเองด้วย ก่อนหน้านี้ก็ซื้อบ้านซื้อรถให้ครอบครัวนะคะ หนุ่มเข้มบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นน้ำพักน้ำแรงจากการทำงานเลย ส่วนตัวอยากให้ครอบครัวสบายก่อน หลังจากนี้ก็อยากทำธุรกิจเล็กๆค่ะ เปิดคาเฟ่ให้ครอบครัวที่บึงกาฬ เป็นที่ดินติดที่บ้าน โปรเจกต์เนี่ยก็วางแผนอยู่เรื่อยๆ
ครั้งแรกเลยครับผมที่จะได้ร่วมงานกับ รุ่นพี่ที่ อยู่ในความใฝ่ฝันของพระเอกหลายๆคนอย่างพี่อั้มนะครับผมแล้วก็หนึ่งในไอดอลของเราก็คือพี่ติ๊ก นะครับผมแล้วก็มันก็มีความตื่นเต้นความเกรงความประหม่าในตัวมากๆครับรีบโทรหาพี่หนิงก่อนครับ เพราะว่าช่วงก่อนที่จะถ่ายโซ่เวรีเราก็เกรงพี่หนิงแล้วก็พี่หนิงก็บอกว่าพี่อั้มก็เหมือนเหมือนกับพวกเรานี่แหละก็เป็นคนสบายสบายง่ายๆคุยได้ทุกเรื่องเซอร์ไพรส์มากกว่า นอนเกือบไม่หลับฮะแล้ววันต่อมาต้องไปถ่ายละครก็เกือบไม่หลับเหมือนกันก็พยายามคิดในเรื่องแล้วก็ได้บทมาอ่านก็ บทค่อนข้างที่จะสนุกมากๆนะครับผมดราม่าโรแมนติกเจอผ่านๆเวลาถ่ายงานที่ช่องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่มีโอกาสได้ได้นั่งพูดคุยกันแต่ถ้าเกิดว่าได้คุยกันก็คงจะมีอะไรที่ดีๆขึ้นมาเยอะเป็นของขวัญชิ้นแรกครับให้กับตัวเองเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะให้ครอบครัวค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับตัวเองนะครับก็ในเรื่องของบ้านรถซื้อให้ครอบครัวเรียบร้อยแล้วแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่า มีงานตรงกับคุณแม่คุณแม่ก็ต้องใช้รถเราก็ต้องใช้รถมันก็เลยจำเป็นที่ต้องซื้อรถเก็บมานานครับเก็บมาค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆเลยตั้งแต่เข้าวงการเราก็ค่อยๆซื้อ เริ่มต้นเราเราก็เริ่มเริ่มต้นซื้อบ้านก่อน ไปเรื่อยๆเอาเท่าที่ตัวเองไหวช่วงจังหวะไหนเรารู้สึกว่าการเงินการงานของเราพอไหวในการของในการซื้อของเราก็ ซื้อครับ เราอยากให้ครอบครัวของเราสบายก่อนในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ทั้งในเรื่องของการเดินทางการใช้รถหรือว่าที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ทุกคนที่อยู่ข้างหลังเราอ่ะเพราะว่าตอนนี้คนที่หาเงินได้คือเราเราก็เลยอยากให้ อยากให้เขาได้ในสิ่งที่เขาอยากได้
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ